สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาดูหน้างานเทชั้น 2นะคะ
นี่มาตัดท่อตัวนี้พอข้าวนึงเอาข้าวเอาตัวนี้เอาลูกหมูเลยนะข้าวเดียว
เทชั้น 2 เดี๋ยว อันนี้จะเป็นเทชั้น2เทพื้นเราเทหล่อในที่นะคะ เหล็ก9 S
บางทีเผื่อฉาบไว้เอาสัก 36 ก็ได้เผื่อฉาบให้มันเหลืออยู่ 35 เส้นเดี๋ยวก็แน่นอีกก็เข้าไม่ได้
20เสริมด้วยเหล็ก 12 หนุนลูกปูน ทุกตาราง โอ้เฉพาะเหล็กก็
ตรงตีเหล็กขยับออกไปวะ
หมดเยอะหนักเอาการเหมือนกัน อันนี้ทางขึ้นไปดาดฟ้าเรานะคะ นี่บันได <laughs> บันไดขึ้นดาดฟ้าเรา
กลัวมันโอ้ยมัน45บน
อันนี้ดาดฟ้าเรา
นี่ลูกหมูฉันเส้นแล้ว
คานใช้เหล็กกี่เส้นนี่1 2 3 4 5 6 7เอาใส่ไม่ได้ ฝั่งนี้ใช้เหล็ก12มิลนะคะ เหล็ก12มิลตามคาน อันนี้จะใช้เป็นเหล็ก9มิล9มิล S15 9 S15 แต่ทำเป็น two layer 2 ชั้น หักคอม้า อันนี้ท่อกันซึมใส่ไว้กันซึม เดี๋ยวมันจะซึมเข้าห้องนอน อันนี้จะใช้เหล็กกี่เส้น คานถึงใช้เหล็ก6 7 8 9 10 10 เส้น เหล็ก12มิล10 เส้น
เราทำเอง
เดี๋ยวตอนนี้รอรถ
นี่ตัดเอา
ปูนมาเทนะคะ เราใช้สเตรง
แห้งแล้วลูก
300 ของ CPAC
ตัดเอาจาก15เส้นก็
อันนี้จะเป็นวิวจากชั้นดาดฟ้าของเรา นู่นถนนอยู่ตรงนู้น เวลาขับรถขึ้นมาจะมองเห็น เรายังไม่ได้รื้อต้นไม้ออก เดี๋ยวเราจะรื้อต้นไม้ออกอยู่ เป็นวิว
ก็ลูกน้อยอยู่ ได้อยู่จริงๆมันออกมาเยอะอยู่แต่ได้ กลัวมันจะไม่ติดเหลี่ยมเสานี่อีกนะ
เอามาก่อนนี้มาก่อน แต่นี่ผมไม่รู้นะระยะนี้แต่ลุงบอกว่า
เออ เออนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วเออถูกแล้วเออเอา 50เลย
30 ใช่ไหม คือลบ7คืออยู่ตรงนี้
เออ
ได้ใช่ไหม35 นี่
โอเค โอเคโอเค
อันนี้ก็คือ
รถมาแล้วนะคะ ของ CPAC เราใช้สเต็ง300 นะคะ กำลังจะเท น่าจะเทวันเดียวไม่เสร็จหรอก น่าจะพรุ่งนี้ อีก1วันถึงจะเสร็จ เพราะว่าจะเทพื้นชั้น2ด้วย เทดาดฟ้าพร้อมกับพื้นชั้น2ไปเลย
หมดไหมนี่กระบะเนี่ย
มันจ้างเรามันรับมันไม่หมดหรอวะ มันหมดหรอกหมดหรอกดูสิ